าร300คนไปเอะไปเที่ยวไหนคะครั้งแรกในชีวิตอังเองไปเที่ยวไหนคะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดต้จวัไได้ได้ไหนมันสตได้หรอสตแล้วต่ออ่ะอ๋อมันทัดสกรีนไม่ได้ได้ หยุดตรงไหนทำยังไงยางหนูไม่เป็นหยุดแล้วถ่ายต่อไม่ได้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 ไไม่ด้เดี๋ยวหมดโหมดอะไร เราเปิดประตูยังไงเนี่ยเปิดได้ลูกเปิดลงเลยเ